Trend Line แนวรับ แนวต้าน กราฟกำลังทำทรงแบบนี้ จะ False break ไหมทะลุหลอกไหม หรือ break จริงทะลุจริง เมื่อราคามันวิ่งมาถึงตรงนี้ โอเค คุณก็ทำการตั้งตารอครับ หยิบป๊อปคอร์นถังใหญ่หาโซฟานุ่มๆ แล้วก็นั่งรอกำไรจากการเทรดที่กำลังจะไหลมาเข้าในกระเป๋าคุณ และไม่นานหลังจากนั้นราคาก็กลับตัวลงเป็นขาลงแบบเต็มตัวซะงั้น ไม่นานรสชาติป๊อปคอร์นก็เริ่มจืดลง แล้วพอร์ตของคุณก็แตกตามถังป๊อปคอร์นไปแบบต่อหน้าต่อตา นั่นแหละครับ คือความจริงของตลาด แล้วถ้าคุณยังเจอกับปัญหาเหล่านี้ คลิปนี้ผมมีความลับกับการหลีกเลี่ยงปัญหาเหล่านี้ รวมถึงวิธีการแก้ว่าทำอย่างไร เพื่อที่คุณจะรับมือและไม่ให้เกิดปัญหาเหล่านี้กับคุณอีกซ้ำแล้วซ้ำเล่าครับ ครับก็สวัสดีเทรดเดอร์ทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง ORC Crypto กันอีกครั้งหนึ่งแล้ววันนี้ครับ เราจะมาคุยกันถึงเรื่องของ False break วันนี้ผมจะเอาเรื่องของ False break มาสอนทุกคนให้ทุกคนได้เข้าใจกันครับว่า เฮ้ย การเกิดการ False break เนี่ยมันคืออะไรนะครับ การ break หลอก break out ทางนี้เนี่ย ราคาต้องวิ่งไปทางนี้แน่ๆเลย แต่พอทำการเปิด position ปุ๊บครับ มันจะชอบวิ่งสวนทางเราตลอดเลย เราจะแก้ปัญหานี้ได้อย่างไรครับ ถ้าเกิดผมพูดถึงเรื่องนี้นะครับคำถามที่จะต้องตั้งขึ้นมาก่อน อย่างแรกเลย นั่นคือคำถามนี้ครับคำว่า break out คืออะไรครับ การ break out มันคือการที่ราคาครับ ได้ทำการวิ่งมาชนโซนใดโซนหนึ่งเราอาจจะเรียกว่า key level ก็ได้นะครับ แล้วทำการชนแล้วเด้งกลับไปกลับมาย่ำอยู่โซนนั้นซ้ำๆครับ และไม่นานครับ มันก็มีแรงของผู้เล่นในตลาดฝั่งใดฝั่งหนึ่ง สามารถที่จะดันราคาให้ทะลุออกไปจากกรอบหรือว่า key level ที่เราทำการตีไว้ได้ครับ การที่มันวิ่งทะลุออกไปจาก key level แบบนี้ เราพูดเรียกศัพท์ตรงนี้ว่าเป็นการ break out ครับ หลังจากที่ทะลุไปได้แล้ว ราคาก็เริ่มมีการที่จะพุ่งทะยานไปในทิศทางที่มันทำการ break out ออกไปครับทำให้พุ่งไปแบบที่เหมือนกับราคาไม่เคยวิ่งไปทิศทางนั้นมาก่อนครับ มันจะพุ่งไปแรงมากๆ ทำให้จุดตรงนี้ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่เราจะทำการเข้าเล่นแล้วก็ทำกำไรครับ แต่ว่าคำถามคือเราจะหาจุดที่ตลาดทำรูปร่างแบบนี้ได้อย่างไรครับ ลองมาดูกันครับ
ก่อนที่จะไปรับชมกันผมรบกวนเวลาเพื่อนๆสักครู่ได้ไหมครับ อย่าเพิ่งกดข้ามได้ไหมครับ วันนี้ผมอยากจะมาแนะนำครับ เพราะวันนี้ ORC Crypto มีเงินรางวัลมาแจกจริงๆ มูลค่ารวมทั้งหมด เก้าพัน บาท ซึ่งสามารถรับได้ทุกคน และทุกคนที่ดูคลิปนี้อยู่สามารถรับได้จริงๆนะครับ เพราะว่าตอนนี้ ORC Crypto ได้ collab กับ Bing𝕏 นะครับ แพลตฟอร์มกระดานเทรดที่มีการเทรดสินทรัพย์ทุกอย่างบนโลก ไม่ว่าจะเป็นหุ้น crypto Forex ทอง น้ำมัน สินค้าโภคภัณฑ์มีทุกอย่างนะครับ ใครที่ยังไม่ได้สมัครใช้งานสามารถคลิกสมัครลิงก์ใต้คลิปนี้ก่อนที่เขียนว่าเลขหนึ่งสมัครใช้งานนะครับ หลังจากสมัครแล้วให้คลิกที่เลขสองครับ จะมาเจอหน้านี้ หน้านี้คือหน้าที่ทุกคนจะกดเข้ามารับเงินรางวัลที่ผมบอกนะครับ ซึ่งสูงสุดถึง เก้าพัน บาท และทุกคนสามารถรับได้จริงๆนะครับ กิจกรรมนี้มีระยะเวลาสิ้นสุดนะครับ ตรงนี้ก็จะเห็นเนาะ ยี่สิบเอ็ด day นะครับ เรามาดูกันนะครับ เก้าพัน บาทที่ผมบอกจะรับยังไง ขั้นตอนแรกหลังจากที่สมัครเสร็จนะครับ ให้ทุกคนล็อกอินเข้าตัว Bing𝕏 ก่อนนะครับ แล้วค่อยกดลิงก์ในหัวข้อที่สอง มันจะลิงก์มาหน้านี้เนาะ ถ้าเกิดใครมาถึงแล้วมันขึ้นว่าลงทะเบียนอยู่แบบนี้แสดงว่ายังไม่ได้ล็อกอินนะครับ ก็ล็อกอินก่อน แต่ต้องสมัครผ่านลิงก์ของช่อง ORC Crypto เท่านั้นนะครับ เพราะมันจะลิงก์กันเนาะ แค่เพื่อนๆทำการ เค วาย ซี ก็รับไปเลยครับ ยี่สิบ ยู เอส ดี ที และฝากเงินเข้ามา หนึ่งร้อย ยู เอส ดี ที ก็รับไปอีก ยี่สิบ ยู เอส ดี ที เลยครับ และก็มีกิจกรรมที่ให้เพื่อนๆทำตามตรงจุดนี้ ซึ่งรวมแล้วทั้งหมด เก้าพัน บาท และมันไม่ยากเลยนะครับ มันไม่ยากจริงๆ ซึ่งผมจะบอกว่าถ้าเกิดใครที่สมัครแล้วเนี่ย เพียงแค่ เค วาย ซี แล้วรับโบนัสไป โบนัสตรงนี้สามารถนำไปใช้เทรดได้จริงๆเลย เพื่อนๆเทรดจริงได้กำไรถอนออกมาได้จริงๆเลยครับ เพียงแต่ว่าเพื่อนๆจะไม่สามารถถอนโบนัสพวกนี้โดยตรงได้ แต่เป็นเงินจริงๆที่ให้เพื่อนๆเอาไปเทรดอะไรก็ได้เลย และถ้าได้กำไรก็ถอนได้เลย ดังนั้นกิจกรรมตรงนี้อยากแนะนำทุกคนจริงๆครับ มีระยะเวลาจำกัด ยังไงใครที่จะร่วมกิจกรรมก็สมัคร และก็สามารถมาร่วมกิจกรรมตามลิงก์นี้ได้เลย แจกง่าย แจกจริง ORC Crypto ยืนยันครับ ยังไงผมก็ฝาก Bing𝕏 ไว้ด้วยนะครับ
อย่างที่ผมถามแล้วนะครับว่าเราจะหาลักษณะรูปร่างของการวิ่งราคาแบบนี้ได้อย่างไรคำตอบก็คือ breakout pattern ครับ ผมเชื่อว่าหลายคนคงคุ้นเคยกับรูปแบบ pattern ต่างๆเหล่านี้มามากมายแล้วนะครับ ซึ่งปัญหาหลักที่ผมเจอก็คือหลายคนกำลังมองหาการเคลื่อนไหวของราคาที่มันจะต้องตรงกับ pattern ตามแบบนี้เป๊ะๆ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วมันมีโอกาสน้อยมากนะครับ ที่ราคามันจะเกิด pattern หรือรูปแบบตามนี้เป๊ะๆ มันเหมือนกับว่าเราต้องการที่จะมองหา pattern ของราคาที่มันเป็นรูปทรงเนี้ยนี่แหละใช่เลย แต่ว่าในทางความเป็นจริงมันมักจะไม่เกิดแบบนั้นครับ และเมื่อคุณรู้แบบนี้หลายคนก็จะไม่ทำการมองหาราคาที่วิ่งเป็น pattern แบบนี้เป๊ะๆครับ แต่หลายคนมักจะใช้วิธีการต่อไปนี้คือการมองหาแนวรับแนวต้านหรือ Key Level ครับ แล้วดูว่าราคาเนี่ยเคลื่อนไหวในกรอบแนวรับแนวต้านตาม pattern ไหนแทน และเราก็ค่อยเอาการเคลื่อนไหวแบบนั้นจับไปพอตลงบน pattern ที่เรารู้มาถูกต้องไหมครับ หลายคนกำลังทำแบบนี้ถูกต้องไหมครับ พูดกันตรงๆก็คือตอนนี้เราไม่ได้สนใจแล้วแหละครับ ว่าราคาเนี่ยมันจะวิ่งไปในรูปแบบ pattern ตรงไหน เอาจริงๆ บางครั้งเวลาที่ผมทำการเทรดเนี่ย ผมยังเรียกชื่อ pattern สลับกันอยู่เลยนะครับ จะเรียก wedge จะเรียก pennant จะเห็นว่ามันมีความคล้ายคลึงกันมากๆครับ และถ้าเกิดว่าเพื่อนๆ คนไหนหรือว่าใครที่ยังใช้การเทรดตาม pattern แบบนี้ แล้วรอ breakout แล้วเข้าเลย ผมอยากจะบอกว่าคุณจะต้องหลีกเลี่ยงการทำแบบนี้ครับ เพราะคุณจะเห็นว่ารูปแบบนี้มันมีจุดที่เหมือนกันมากๆ แทบจะเหมือนกันทุก pattern เลย คืออะไร เดี๋ยวลองมาดูตัวอย่างกันครับ ถ้าเกิดเป็น basic เลยเนี่ยก็คือราคามีการสร้างฐาน มี Key Level ทั้ง สอง อันบนล่างใช่ไหมครับ หลังจากนั้นก็รอการ break out ครับ break out แบบไหน break out แบบนี้ใช่ไหมครับ เมื่อ break out แล้วนะครับ คุณก็จะทำการเปิด buy position ทันทีทันใดนะครับ เราก็ break out เราก็ทำการเปิด buy position ครับ stop loss หลายคนอาจจะตั้งไว้ประมาณตรงนี้นะครับ แล้วก็ตั้งค่า อาร์ อาร์ ขึ้นไปครับ ถ้าเกิดว่าเป็น pattern breakout ก็น่าจะประมาณ สอง หรือ หนึ่งจุดห้า แล้วแต่คนนะครับ หลังจากเปิดไปแล้วครับ ทันทีทันใดครับ ราคาก็วิ่งกลับทะลุลงมาแบบนี้ครับ เราก็จะรู้ว่า อ๋อ การที่เราเปิดไปแบบนี้ มันคือการ false break เท่านั้น และราคาก็วิ่งกลับไปในทิศทางตรงกันข้ามทันที เทรดเดอร์ที่ทำการเปิด order buy ตรงนี้ ก็เสียเงินให้กับตลาดไปนั่นเองครับ ดังนั้นผมจะทำให้ทุกคนเห็นเองครับว่าเราจะป้องกันสิ่งเหล่านี้ได้อย่างไร เพื่อให้การเข้าแต่ละครั้งของเรานั้น มันมีโอกาสที่ราคามันจะวิ่งไปในทิศทางที่เราทำการเข้าเล่นจริงๆครับ สิ่งแรกที่ทุกคนจะต้องเข้าใจก่อนก็คือ Momentum Candles ครับ แล้ว Momentum Candles มันคืออะไร ลองมาฟังผมอธิบายกันครับ โดยปกติแล้ว Momentum Candle นะครับ จะแสดงออกมาในรูปแบบของแท่งเทียนที่เป็นแท่งเดียว แล้วก็เป็นแท่งใหญ่แบบเต็มๆเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่เป็นแท่งใหญ่แบบนี้ อาจจะเป็นแท่งเทียนที่เรียงตัวติดกัน สาม แท่ง แต่ต้องไปในทิศทางเดียวกันนะครับ แบบนี้เราถึงจะเรียกว่า Momentum Candle ครับ และเราจะทำการเล่น และเราจะทำการเล่นแบบ Breakout ได้นั้น เราจะต้องมองหาการเกิด Momentum Candle เท่านั้นครับ ยกตัวอย่างอย่างจุดตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดทุกคนเนี่ยลองมองก็จะเห็นว่ามันกำลังทำรูปแบบ wedge ถูกต้องไหมครับ อ่า เราก็จะเห็นว่า อ๋อ นี่ไงคือรูปแบบ wedge แท่งเทียนกำลังทำกราฟ pattern หรือว่าทำการวิ่งของราคาเป็นรูปแบบ wedge และเราต้องมองหาอะไรครับ เราต้องมองหาแท่งเทียนโมเมนตัมครับ แท่งเทียนโมเมนตัมที่ผมพูดถึงนั้น มันจะต้องเป็นแท่งเทียนขนาดใหญ่อย่างที่ผมบอกใช่ไหมครับ จุดตรงนี้ครับ มีแท่งเทียนตัวนี้ทำการ break out ออกมาได้ครับ ซึ่งการ break out ออกมานั้น ถ้าเกิดว่าเราทำการมองเนี่ย เราจะเห็นว่ามันมี body บางส่วน หรือว่าถ้าเกิดคิดตั้งแต่ไส้จนถึงสุดท้ายเลยนะครับ บนถึงล่างสุดเนี่ย มันออกมาเพียงบางส่วนเท่านั้น แต่ผมจะบอกว่าการมองหา momentum candle นั้น มันจะต้องทะลุเกินออกมาถึง ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของแท่งเทียนทั้งหมดครับ ดังนั้นถ้า Momentum Candle เป็นแบบนี้เราไม่อาจที่จะเรียกแท่งเทียนแท่งนี้ได้ครับ ว่าเป็นแท่งเทียนโมเมนตัม ดังนั้นจุดตรงนี้เราจึงจะไม่นับ และไม่สามารถมองได้ครับว่ามันคือโมเมนตัม ถ้ามองไม่ได้ว่ามันคือโมเมนตัมเราก็ไม่อาจที่จะเข้าเล่นตรงจุดนี้ได้ เพราะอนาคตการ break out แบบนี้มันอาจจะเกิดการ false break นั่นเองครับ ทีนี้เราก็มารอดูครับว่าถ้าเราไม่ทำการเข้าเล่นเนี่ยมันจะเป็นยังไง และผลก็คือหลังจากวิ่งลงมาแบบนี้แล้ว มันก็ดีดกลับทันที แล้วก็ทำการวิ่งขึ้นไปเป็นขาขึ้นทันทีครับ เราจึงบอกว่าจุดตรงนี้มันคือ false break นั่นเอง ไม่ว่ามันจะเป็นการวิ่งไปล้าง liquidity ไม่ว่ามันจะเป็นการวิ่งไปกิน stop loss ยังไงก็ตามแต่ครับ แต่จุดตรงนี้จำไว้ว่าเราจะไม่ทำการเข้าเล่นเด็ดขาดครับ ต่อมาเรามาดูตัวอย่างต่อไปกันครับ นี่คือตัวอย่างต่อมาที่ผมจะลองยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆจำได้ที่ผมบอกว่าการที่จะเล่นแบบ break out จะต้องหาอะไรครับ จะต้องหาแท่งเทียนที่มีโมเมนตัมถูกไหมครับ ทีนี้ผมก็ปล่อยให้กราฟเนี่ยมันวิ่งไปครับ พอวิ่งไปตอนนี้กราฟยังไม่ทะลุ ตอนนี้ผมตี key level ขึ้นมารอไว้ทุกคนแล้วนะครับ จะได้มองง่ายๆเนาะ โอเค แท่งเทียนมีการทะลุไปครับ แต่ว่าทะลุมาแค่นี้ครับ หมายถึงว่าเจ้าตัว body ของแท่งเทียนเนี่ยมันมีแค่นี้ ถ้ามันไม่ลากยาวแบบนี้ครับ เราจะไม่สามารถ ident ได้เลยว่าแท่งเทียนแท่งเนี่ยมันเป็นแท่งเทียนที่มีโมเมนตัม เพราะว่ามันยังโดนแรงซื้อกดอยู่ครับ เราก็เพิกเฉยไปปล่อยต่อไปครับ พอมาแท่งที่สองครับ เราเจออีก แต่อย่างที่ผมบอกครับว่าถ้าเกิดเราจะเข้าได้เลยเนี่ย แท่งเทียนแท่งแรกที่ break out ออกมาจะต้องเป็นแท่งโมเมนตัม แต่ในที่นี้มันไม่เป็นแล้ว แต่แท่งที่สองก็ไม่นับครับ เพราะว่ามันหลุดจากแท่งแรกมาแล้ว เราก็รอต่อไปครับ ปรากฏว่าแท่งที่สามก็ทะลุออกมาอีกครับ ทุกคนจำได้ไหมครับ ว่าเราจะนับว่ามันเป็น momentum candle ต่อเมื่อแท่งเทียนแท่งใหญ่เท่านั้น หรือเกิดแท่งเทียนแท่งถัดไปในทิศทางเดียวกัน สาม แท่งติดต่อกันครับ ดังนั้นเมื่อเรารอและแท่งที่สามปรากฏขึ้นแล้ว ตรงนี้จึงเป็นสัญญาณที่ดีมากที่ผมมองว่าอยากจะทำการเข้าเทรดครับ และถ้าผมทำการเข้าเทรดตรงจุดนี้ ผมจะต้องประเมินสถานการณ์ต่อไปครับ ว่ามันมีเหตุการณ์ใดบ้างที่อาจจะเป็นไปได้ครับ คือ หนึ่ง ถ้าผมเปิด position ตรงจุดนี้ เหตุการณ์ที่อาจจะเป็นไปได้คือราคาครับ มีการวิ่งลงต่อไปแบบนี้ครับ หรือ สอง ครับ ราคามีการวิ่งมาแบบนี้ก็จริง แต่อาจจะเด้งกลับไปครับ แล้วก็วิ่งลงไปด้านล่าง ถูกต้องไหมครับ แล้วก็เหตุการณ์ที่สาม ถ้ามันจะเกิดขึ้น เพราะผมเปิด position แล้ว ราคาวิ่งทะลุไปคนละทิศคนละทางเลยครับ และผมก็ทำการขาดทุน ดังนั้นสถานการณ์ที่ผมประเมินตอนนี้มีความเป็นไปได้ สาม รูปแบบ และเราจะเอาอย่างไรต่อดี จะให้ราคาเด้งกลับมาแล้วค่อยเข้าไหม หรือว่าเข้าตอนนี้เลย เราลองมาดูการประเมินของผมต่อไปครับ ถ้าเกิดผมทำการเข้าตรงนี้เลยเนี่ย ตรงที่แท่งเทียนแท่งที่สามเนี่ย ครบนะครับ criteria เราครบแล้ว ผมทำการเปิด sell position ทันทีครับ Stop loss เนี่ยผมจะลากไว้ที่ครึ่งหนึ่งของตัว key level ก็คือของตัว channel นะครับ ตรงกึ่งกลางพอดีนะครับ และผมก็จะลากให้ค่า อาร์ อาร์ เนี่ยได้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า ครับ ทีนี้ทุกคนลองมาประเมินสถานการณ์พร้อมผมกันไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ผมตั้ง stop loss ไว้เหนือ key level เล็กน้อย ตอนนี้ผมมีโอกาส สอง ใน สาม ครับ ที่ผมจะทำการชนะการเทรดครั้งนี้คือ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ตามสถานการณ์ที่เราทำการประเมินเมื่อสักครู่ เพราะมีเพียงสถานการณ์เดียวเท่านั้นที่ผมจะเสียเงิน นั่นคือแท่งราคามีการวิ่งสวนกลับไปในทิศทางขาขึ้น คิดเป็น สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าแท่งเทียนมีการเด้งกลับมาแบบนี้แล้ววิ่งต่อผมชนะครับ และถ้าเกิดว่าแท่งเทียนในเคสที่ดีที่สุดวิ่งต่อไปเลยผมชนะครับ ดังนั้นผมมีโอกาสถึง หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ที่ผมจะชนะ และสามารถทำกำไรได้แบบเต็มๆครับ และเมื่อพิจารณาแท่งเทียนทั้ง สาม แท่งที่ผมได้ดูตรงนี้แล้ว สาม แท่งนี้เป็นแท่งเทียนโมเมนตัมด้วย มันมีโอกาสต่ำมากครับที่ราคามันจะวิ่งกลับไปยังจุดเก่า แต่ว่าถ้าเกิดเป็นในเคสฉุกเฉิน ผมก็ยังมี stop loss ที่รออยู่ตรงจุดนี้ เพื่อป้องกันไม่ให้พอร์ตของผมระเบิดนั่นเอง ตอนนี้นะครับเรามีจุดเริ่มต้นในการเข้าแล้ว และผมก็วางแผนไว้แบบนี้ ทีนี้เราจะออกตอนไหนล่ะครับ เพราะว่ายกตัวอย่างเช่นตรงนี้นะครับ ผมยกตัวอย่างให้เพื่อนๆเห็นว่าผมตั้ง อาร์ อาร์ เนี่ยไว้อยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ใช่ไหมครับ แต่สิ่งที่ผมรู้ก็คือการเล่นกลยุทธ์แบบ breakout ต้องพูดอย่างนี้ก่อนครับว่ามันมีโอกาสในการทำกำไรด้วยการตั้ง risk reward ratio ที่สูงมากๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะตั้ง อาร์ อาร์ แค่ หนึ่งจุดห้า เนี่ย แล้วก็ทำกำไรแล้วก็กระโดดออกมาเลย มันก็ดูจะเป็นการตัดโอกาสการทำกำไรไปหน่อยครับ เพราะว่าอุตส่าห์วิเคราะห์มาตั้งนาน ประเมินมาตั้งนาน ดังนั้นผมจะมาแนะนำวิธีนี้ให้ทุกคนสามารถทำกำไรได้อย่างเต็มที่กับการเล่นแบบ breakout ผมจะเรียกวิธีนี้ว่าการทำกำไรแบบ สอง ขั้นตอนครับ จริงๆแล้ววิธีนี้ไม่ใช่วิธีที่ใหม่อะไรเลยนะครับ เพียงแต่ว่าผมจะสาธิตหรือว่ายกตัวอย่างให้ดูสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อาจจะยังไม่เคยลองใช้วิธีนี้จะได้ลองไปปรับใช้กันดูครับ ผมเชื่อว่าเทรดเดอร์ส่วนใหญ่ที่ดูคลิปนี้เนี่ยไม่ได้เป็นคนที่เทรดเพียงสินทรัพย์เดียวแน่ๆ และก็ยังปวดหัวกับการที่จะต้องคอยสลับใช้หลายๆ Exchange หรือหลายๆโบรกเกอร์สลับไปมา วันนี้ปัญหานี้ได้จบลงแล้วครับ เพราะ Bing𝕏 แพลตฟอร์มการเทรดระดับโลกที่จะรวมการเทรดหุ้น crypto Forex ทอง น้ำมัน ก๊าซธรรมชาติ หรือ index ต่างๆ เช่น เอส แอนด์ พี ห้าร้อย NASDAQ หรือตลาดจีน รวมกันไว้ในแพลตฟอร์มเดียวแล้วครับ Bing𝕏 ได้รับความน่าเชื่อถือระดับโลกมาอย่างยาวนาน ORC Crypto ไว้ใจ ทุกคนก็วางใจได้เลยครับ หากต้องการสมัครใช้งานให้คลิกสมัครที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ พอถ้าสมัครจากช่องของเราแล้ว มีข้อสงสัยใดๆ สามารถเข้ากลุ่ม Discord แล้วพิมพ์ถามมาได้ตลอดครับ จะมีทีมงาน Bing𝕏 แล้วก็ผมคอยตอบอยู่ในนั้นตลอด ยังไงก็ฝาก Bing𝕏 ไว้ด้วยนะครับ การทำกำไร สอง ขั้นตอนอย่างที่ผมบอก ขั้นแรกวิธีการครับ ให้ทุกคนกางเครื่องมือ อาร์ อาร์ มาแบบนี้ แล้วทำการปล่อยให้กราฟมันรันไปก่อนครับ หลังจากที่กราฟรันไป เราต้อง make sure ก่อนครับว่าเราสามารถทำกำไรตรงจุดแรกได้ ถ้าเกิดว่ากราฟ run ไปแบบนี้ และเราสามารถทำกำไรตรงจุดนี้ได้ ให้เรา take profit ของเราออกมาครึ่งหนึ่งของจำนวน position sizing ที่เราใส่ไปครับ ยกตัวอย่างเช่นตรงจุดนี้ ผมจะทำการ take profit มาก่อนครึ่งหนึ่งด้วยค่า อาร์ อาร์ หนึ่งจุดห้า หลังจากนั้นครับผมจะทำการขยับ stop loss ของเราเข้ามาให้ใกล้กับจุด entry point ครับ จุดที่เราทำการเข้าไปมากที่สุดประมาณนี้ครับ แล้วคำถามคือผมจะไป take profit อีกทีหนึ่งตอนไหน คำตอบคือเราจะใช้ indicator เข้ามาช่วยครับ ให้ทุกคนเปิดหน้าต่าง indicator ขึ้นมาครับ แล้วพิมพ์ indicator ตัวหนึ่งลงไปครับ indicator ตัวนี้มีชื่อว่า Chandelier Stop ครับ หลังจากพิมพ์ไปแล้วจะเจอของคนที่มีคนใช้ประมาณ สี่พันสามร้อย คนของคุณปิ๊บชาลีปะครับ อ่ะ ก็คลิกเข้าไปเลย หลังจากคลิกเข้าไปแล้วปิดไปเลยครับ ผมจะมาทำการตั้งค่าเจ้าตัว indicator ตัวนี้นิดหนึ่งนะครับ ให้ดับเบิลคลิกแล้วก็แก้ในส่วนของ Input หน่อย จาก เอ ที อาร์ Multiplier จาก สาม นะครับ ให้เปลี่ยนเป็น ห้า แล้วก็กดโอเคไปครับ วิธีการง่ายมากๆครับ เราจะปล่อยให้กราฟ run ไปเรื่อยๆครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ indicator ตัว Chandelier Stop นะครับ เปลี่ยนสีจากสีม่วงที่หมายถึงเทรนขาลง เปลี่ยนไปเป็นสีฟ้าเมื่อไหร่ ผมจะทำการปิด position ของผมทั้งหมดทันทีครับ ยกตัวอย่างเช่นตรงนี้ผมก็ปล่อยให้กราฟมัน run ไปครับ โอเค ปล่อยให้มัน run ไปเรื่อยๆนะครับ เพราะผมจะต้องรอหาจุดออกครับ ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนเป็นสีฟ้าเมื่อไหร่ ผมทำการปิด position ทันทีครับ โอเค ผมก็เจอแล้วนะครับว่าจุดตรงนี้เนี่ย indicator ได้มีการเปลี่ยนเป็นสีฟ้าแล้ว ผมก็ลากไว้แบบนี้เลยครับ ประมาณนี้ อ่ะ โอเคครับ หลังจากที่ผมลากไว้แบบนี้แล้ว ทุกคนจำได้ใช่ไหมครับ ว่าจุด stop loss เนี่ย ผมบอกว่าให้ขยับมาใกล้ตัว entry point มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ ดังนั้นเมื่อเราขยับตัว stop loss มาไว้ที่ entry point แล้ว เรามาดูกันครับว่าเจ้า indicator ตัวนี้มันสร้างผลตอบแทนให้เราได้เท่าไหร่ คำตอบก็คือ ยี่สิบเจ็ดจุดแปด times หรือว่า ยี่สิบเจ็ดจุดแปด เท่านั่นแหละครับ วิธีการนี้มันจะทำให้ทุกคนสามารถทำกำไรได้อย่างดีเยี่ยม ด้วยการใช้ indicator เพื่อหาจุดออก ทั้งนี้ทั้งนั้นตัว Chandelier Stop ไม่ใช่เพียง indicator ตัวเดียว เท่านั้นที่จะหาจุดออกได้ ยังมีอีกหลาย indicator ครับ เพื่อนๆลองเอามาใช้ประกอบกัน แต่ในที่นี้ผมจะยกตัวอย่างด้วย indicator ตัวนี้ครับ และนี่ก็คือวิธีการเล่นแบบ breakout ที่ทรงพลังมากๆ เดี๋ยวผมจะลองยกตัวอย่างให้ดูอีกสักตัวอย่างหนึ่งเพื่อประกอบความเข้าใจได้มากยิ่งขึ้นนะครับ ตัวอย่างต่อมาทุกคนจะมองเห็นนะครับว่าจุดนี้เราเจอการทำ pattern แบบ wedge อีกแล้วนะครับ เห็นไหมอ่ะเราลองมาดูกันครับว่าถ้าผมลากผมก็จะลากไว้ตรงนี้เนาะ แล้วก็ประมาณนี้นะครับ ทีนี้รอกราฟราคาเรียกทางนะครับ ตอนนี้เรายังไม่รู้ เราปล่อยให้กราฟราคาวิ่งไปก่อนครับ ต่อมาครับ เราเจอสิ่งที่เรียกว่า Momentum Candle แบบแท้ๆแล้ว นั่นคือ Candle ที่ทะลุออกมา โดยมีอัตราส่วน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่นอกตัว Breakout นะครับ ในที่นี้ก็คือแท่งนี้แบบเต็มๆเลย ถ้าเกิดมีการ break ออกมาแบบนี้ ผมถึงบอกว่ามันสามารถทำได้โดยการเปิด Sell Position ครับ เพราะว่าการ break แบบนี้เนี่ย อย่างที่ผมบอกว่าถ้าเราหา Momentum Candle เจอเนี่ย ตรงจุดนั้นแหละครับ คือจุดที่จะ confirm แล้วว่าการ break ออกมาแบบนี้ คือการ break ที่ทรงพลัง Stop loss อย่างที่ผมบอกว่าลากไว้ประมาณครึ่งหนึ่งหรือกึ่งกลางของ Channel ที่เราทำการตี หรือว่า pattern ต่างๆนะครับ แล้วก็ อาร์ อาร์ ให้ตั้งไว้ที่ หนึ่งจุดห้า ก็ประมาณนี้ครับ ทีนี้สิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือว่า หลังจากที่มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นแล้วครับ ทุกคนจริงๆแล้วยังไม่จำเป็นต้องทำการเปิด position ตรงนี้ก็ได้ครับ ทุกคนสามารถดูอย่างอื่นประกอบกันได้ครับ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าผมเจอเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นใช่ไหมครับ ผมอยากรู้ว่ามันจะ break จริงไหม ผมก็ลองเปิดดูครับ อาจจะเป็นการเปิดขึ้นมานะครับ ใน time frame ที่มันใหญ่หน่อย อย่างยกตัวอย่างเช่นตรงนี้ time frame week นะครับ อ่ะผมลองเอา indicator ตัวอื่นครับ ลองมาประกอบกันดู สมมุติว่าผมใช้ตัว Bollinger Band ขึ้นมานะครับ ผมก็จะเห็นว่าตรงจุดนี้ครับ ที่ผมทำการเปิดเนี่ย ที่ผมบอกว่าผมจะทำการเปิดตรงนี้ มันเป็นจุดที่ตัวราคาวิ่งขึ้นไปชนตัว upper channel ของตัว Bollinger Band พอดีครับ และทุกครั้งที่ชนตัว upper channel เนี่ย ราคาก็จะมีการวิ่งกลับลงมาครับ ทุกครั้งเลยวิ่งกลับลงมาวิ่งกลับลงมาเห็นไหมครับ ทีนี้การ confirm ตรงจุดนี้ครับ เพื่อนๆจะใช้การ confirm แบบอื่นก็ได้นะครับ ไม่ได้หมายความว่าต้องมาใช้การ confirm แบบผม อาจจะซูมออกนะครับถ้าเกิดว่าผมเปิดใน time frame week ขึ้นมาประกอบกันนะครับ ออกมาแล้วหาตัว key level ตัว support and resistance นะครับ ว่าจุดตรงนี้มันควรจะเกิดการกลับตัวไหม แล้วก็ซูมลงมาดูใน time frame ที่เล็กลงครับ แบบนี้มันจะเป็นการยืนยันในชั้น สอง และชั้น สาม ให้เพื่อนๆสามารถทำความเข้าใจได้ว่า อ๋อ ถ้าเกิดเกิดเหตุการณ์แบบนี้เนี่ย เราจะมีความมั่นใจในการเปิด position เพิ่มขึ้นไปอีกครับ เราก็รอไปครับ และแท่งราคามันก็วิ่งไปแบบนั้นจริงๆ อย่างที่ผมบอกนะครับ ถ้าวิ่งไปแบบนี้แล้ว ขยับมาครับ ขยับมาให้มันเป็นแบบนี้ครับ แล้วก็ทำการ add ตัว indicator เข้าไปอีกตัวหนึ่งครับ นั่นคือตัว Chandelier Stop add เข้ามาแล้วนะครับ อย่าลืมปรับค่าของมันให้เป็น ห้า ด้วยนะครับ แล้วเราก็กดโอเคไปครับ หลังจากนั้นเราก็มาดูกันครับว่าราคาจะวิ่งไปหยุดที่จุดไหน ตัว Chandelier จะมีการเปลี่ยนสีตรงไหนนะครับ เราก็รอไป ก็จะเห็นว่าราคาทำการเปลี่ยนสีบริเวณนี้ ดังนั้นผมก็จะทำการ take profit ตรงจุดนี้นะเดี๋ยวผมลาก stop loss ขึ้นไปนิดนึงนะครับ มันมองไม่เห็นตัว risk reward ratio ของเรา อ่ะ ประมาณนี้ครับ ก็จะเห็นว่าเราสามารถทำค่า risk reward ratio อยู่ได้ที่ ยี่สิบห้าจุด แปดสาม อย่างที่ผมบอกแล้วนะครับว่า pattern breakout เนี่ยถ้าเกิดเข้าถูกจังหวะ อาจจะเป็นช่วงที่กราฟมันเกิดการกลับตัว หรือว่าตรงนั้นเนี่ยมันเป็น key level ที่สำคัญ มันจะทำให้เราสามารถทำกำไรได้เยอะจริงๆครับ แต่การวิเคราะห์แบบนี้คุณจะต้องหาเหตุผลอื่น หรือว่าแบบอื่นมา support ด้วย ไม่ใช่เพียงว่าดูแบบที่ผมสอนแล้วก็ทำการเปิดได้เลย เพียงแต่ว่าโอกาสที่ผมสอนในการ break out แบบนี้ มันมีโอกาสน้อยครับที่จะเกิดการ false break out ดังนั้นควรพิจารณาเหตุผลอื่นประกอบด้วยนะครับสำหรับวันนี้ใครมีข้อสงสัยตรงไหนสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ ผมสัญญาว่าถ้าเกิดมีเวลาผมจะเข้ามาตอบให้ได้มากที่สุดนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ